สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ 10 กุมภาพันธ์ค่ะ ดัชนีหุ้นสหรัฐปิดลบ 2 วันติดต่อกัน โดยไม่สามารถรักษาโมเมนตัมการปรับตัวขึ้นในช่วงแรกได้อีกแล้ว ยิวพันธบัตรสหรัฐปรับตัวขึ้นกดราคาสินทรัพย์ต่างๆที่เคยคึก รับ Fed Pivot Disinflation แฟบลง คล้ายบอลลูนโดนปล่อยลม Disinflation Theme ดูเหมือนตายไปแล้วค่ะ ถูกแทนที่ด้วยการกลับมาของ Higher for Longer เงินเฟ้อดื้อด้านดึงดอกเบี้ยไว้ไม่ให้ลงง่ายๆ การเล่นธีมนี้ควรใส่ใจอัตราคิดลด Discount Rate ที่มีแนวโน้มสูงลากยาว น่าจะเข้าทางของถูก PE ต่ำ สร้างกระแสเงินสดเยอะอยู่แล้วในปัจจุบัน ไม่ใช่ขายฝันไกลๆในอนาคตอย่าง AI Story ที่ใครๆเขาเล่นกัน ราคาถูก Cash Flow เด่น เห็นผลในปัจจุบัน น่าจะตรงกับบรรดาธุรกิจ Oil and Gas ใน KT Energy และเหมืองโลหะใน KT Mining มากที่สุดค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,669.17 จุด ลบ 0.07% มูลค่าการซื้อขาย 63,487 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้ หลังช่วงเช้าลบไปกว่า 10 จุด จากแรงซื้อกลับในหุ้นขนาดใหญ่หลายตัว โดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์ ซึ่งมีปัจจัยเฉพาะตัวจากอยู่ระหว่างศึกษาตั้งกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน ทำให้หนุนเซ็ตช่วงบ่ายกลับมาอยู่ในแดนบวกเล็กน้อย ส่วนฝั่งของตราสารหนี้ค่ะ มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 69,227 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 2.05% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ส่วนค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 33 บาท 47 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทไม่มีปัจจัยใหม่ วิ่งตามแรงซื้อขายทั่วไป ด้านสกุลเงินในภูมิภาคส่วนใหญ่แข็งค่า มาทางฝั่งของเอเชียค่ะ นิกิตลาดหุ้นโตเกียวปิดลบเล็กน้อย เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐ หลังจากเจ้าหน้าที่หลายคนของเฟดออกมาส่งสัญญาณว่า เฟดจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อไป นิกิปิดไปที่ 27,584.35 จุด ลบ 0.08% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากความหวังที่ว่า กิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีนจะฟื้นตัวหลังจากรัฐบาลประกาศยกเลิกมาตรการเข้มงวดในการควบคุมโควิด -19 ในช่วงต้นปีนี้ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,270.38 จุด บวก 1.18% ส่วนในฝั่งของดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงในวันพฤหัสค่ะ เนื่องจากการพุ่งขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐอายุ 10 ปี เป็นปัจจัยกดดันตลาด และบดบังปัจจัยบวกจากรายงานผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนรายใหญ่อย่างดิสนีย์และเป๊ปซี่โค ดาวโจนส์ปิดที่ 33,699.88 จุด ลบ 0.73% S&P 500 ปิดที่ 4,081.50 จุด ลบ 0.88% และ NASDAQ ปิดที่ 11,789.58 จุด ลบ 1.02% ค่ะ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันพฤหัสค่ะ โดยปรับตัวขึ้นเป็นวันที่ 3 ติดต่อกัน เนื่องจากเงินเฟ้อที่ชะลอตัวลงในเยอรมนี และการเปิดเผยผลประกอบการที่แข็งแกร่งของบริษัทจดทะเบียนต่างๆ ได้ช่วยบดบังความกังวลเกี่ยวกับการที่เจ้าหน้าที่ธนาคารกลางชั้นนำแสดงความเห็นสนับสนุนการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย รวมไปถึงความกังวลเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรง CAC 40 ค่ะ ปิดที่ 7,188.36 จุด บวก 0.96% DAX ปิดที่ 15,523.42 จุด บวก 0.72% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,911.15 จุด บวก 0.33% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ หลังจากสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ยื่นขอสวัสดิการว่างงานสูงกว่าคาด ซึ่งคาดว่าจะเป็นปัจจัยสนับสนุนให้เฟดชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐในสัปดาห์หน้า ทางฝั่งของสัญญาน้ำมันดิบ versus ตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัสค่ะ ลงไป 0.5% ปิดที่ 78 ดอลลาร์ 6 เซนต์ต่อบาร์เรล โดยตลาดถูกกดดันจากรายงานสต็อกน้ำมันดิบสหรัฐที่พุ่งขึ้นมากกว่าคาด และความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจ จากการที่เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ส่วนในฝั่งของเบรนท์ค่ะ ลบไป 0.7% ปิดที่ 84 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อบาร์เรล ทางฝั่งของสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดลบในวันพฤหัส เนื่องจากนักลงทุนเทขายทำกำไร หลังจากสัญญาทองคำพุ่งขึ้นทะลุระดับ 1,900 ดอลลาร์ในระหว่างวัน นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังถูกกดดันจากการที่เจ้าหน้าที่หลายคนของเฟดออกมาสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเพื่อสกัดเงินเฟ้อ สัญญาทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนเมษายนลบ 0.65% ปิดที่ 1,878 ดอลลาร์ 50 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินราสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ